ฉีดน้ำหอมไปก่อนนะฮะ จัดองค์ทรงเครื่อง สวัสดีพ่อมดแม่มดและเหล่ามักเกิลทุกท่านนะครับ ผม AzzarAZakura อยู่กันในเกม Harry Potter Magic Awakened เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกับกิจกรรมแบบว่า House Club เนาะวันนี้แบบว่า Dancing กันเดือดๆไปเลยนะฮะ เตรียมแบบว่าเท้าลุกเป็นไฟกันได้เลยโอ้ ตอนนี้กิจกรรมเริ่มแล้วนะฮะ กิจกรรม Dance Club ได้เริ่มแล้วนะฮะตอนนี้ทุกคน มาดูคะแนนตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลย let's go เดี๋ยวเราอันนี้คือรางวัลนะฮะที่ใครแบบ เก็บจากกิจดูโอในสองสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ เราได้ครบหมดแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้ในสัปดาห์นี้นะฮะแล้วก็ <laughs> ยันแบบ จบกิจกรรมนี้เลยนะฮะ ก็แต่ว่าถ้าใครที่ยังเก็บไม่ครบนะครับก็สามารถมาเก็บย้อนหลังได้นะฮะนี่ อันนี้ฉันกดเลย ก็ระหว่างทำกิจกรรมเนี่ยกด Activity Chest ได้นะฮะกล่องเนี่ยกล่อง TikTok ใช่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ ชุดนี้เราพร้อมนะ มาแล้ว ชวนแล้วฮะคุณนัทเริ่มเลย โอ้โหอะไรเนี่ย เจ้าชายจากเมืองเมียงดงหรือเปล่า กดไม่ได้คุณต้องกด start หรือเปล่า ยังไงอ่ะตื่นเต้นอ่ะว่าแบบ เราเลือกเพลงได้หรือเปล่า เอาละยาวๆไปเลยนะฮะวันนี้2 ชั่วโมง โอ้โหสวยงาม มีกดสคริปต์ด้วยแต่อยากดูว่าแบบ ยังไงอ่ะ สลิธีน มาแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรากด ขอแบบดูคู่แรกก่อนนะว่า จะอลังการแค่ไหนเดี๋ยวคู่ต่อไปเราจะกดข้าม ศาสตราจารย์ฟิตริกเริ่มแล้วแต่ละคู่พร้อม โอ้โหเดี๋ยวซูมซูม <laughs> ซูมมา เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหเพลงอะไรวะเนี่ย คริสต์มาส3คริสต์มาส3ดาวคุณนะ เพื่อนฉันคือแพ้จังหวะช้านะ อุ้ยเกือบ ว้าย แต้มคะแนนแบบ กูเพลงอะไรวะเนี่ย เราจะไม่ยอมแพ้แต่ เดี๋ยวคุณนัทอย่ากวนสมาธินะ ว้าย ใครที่ถนัดจังหวะเร็วๆนี่อาจจะตุยได้นะ เอาเรื่อง สู้พ่อบ้านฮับ โอ้อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ที่หนึ่งเลยตาแรกโอ้โหมันมาแล้วคุณนะ อ้าวยังไงอะไปต่อ เดี๋ยวค่อยรับกล่องค่อยรับไปก่อน เอาละทีนี้ โอ้โหเลิศเกินอ้าวไปต่อไปต่อ อ่ะโอ้ตายแล้วสภาพ ใครเดินผ่านเราไปเนี่ย ฮัฟเฟิลพัฟจงเจริญ คือใครที่ใส่ชุดสีเหลืองนะฉันบอกเลยตาลายนะ เพราะปุ่มกดมันเหลืองคุณนะ ขอเพลงอื่นบ้างอยากแบบ หลายๆแนว สี่อ่ะอุ๊ยโอ้โหเพลงนี้ชอบเพลงนี้ชอบเลย ท่ามันสวยอะ ตอนอุ้มตอนอะไรอย่างเงี้ย ค้าง อ่ะเอาจบละ เพลงมันก็เพราะไงแต่แบบ นี่ enjoy dancing you dance great yeah yeah โอเค เขาชมฉันแกเห็นปะสองคนนั้นเขาชมฉัน เดี๋ยวเดี๋ยวขอใช้สมาธิก่อน ชิบหายแล้วกด excellent ไปรอบหนึ่ง ท่าหมุนตัวนั้นสวยมากลูกสาว ท่านี้ละ เฮ้ยคีย์บอร์ดแข็ง เกือบกดไม่ติด ใช่เพราะเราแบบหลุด excellent ไปเยอะฉันอะ เอ้ามิดชิบหายแล้ว ปุ่ม spacebar มันล็อกอยู่ๆก็ล็อกเฮ้ย ไม่นะ ที่สี่นะ ไม่เป็นไรเราได้เต้นเต้นเพลงที่เรารักก็พอแล้ว แกอยู่ๆปุ่มมันก็แข็งอ่ะกดยากเฉยเลย ลดเกิน นานเกิน เพราะว่าฉันจะไปเก็บตัวเด็กด้วยยังได้กล่องไม่ครบเลยอ่ะ เออได้ได้ได้ อุ๊ยโอ้โหโพก้าสี่ดาว สามดาวยังจะไม่รอดอืม ใช่ มีคนไม่ข้าม cutscene ค่ะคุณนะ โอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ยตานี้คีย์บอร์ดดี อ้าวชิบหายแล้วกดผิด เฮ้ยไม่มีจังหวะอยู่ โอ้ย โอ้ย คุณอะพลาด perfect แต่ฉันอะพลาดเลย เฮ้ย โอ้ยสี่ดาวอ่ะเพลงนี้ยากอ่ะ แล้ว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย วู้ <laughs> ตาลาย ตาลายมากคุณนะ เพลงบ้าเลย เดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่า เมื่อกี้แข่งอะไรนะ House Club หรือเปล่าฉันจำ กิจกรรมไม่ได้แล้วนะ นี่นะฮะโฉมหน้า ผู้เป็นอันดับหนึ่งของแต่ละบ้าน นะ โอ้ มันเท่เสียเหลือเกิน นะฮะโอ้โห นี่นะฮะ เดี๋ยวรอบหน้าจะเป็นแบบโซโล่นะฮะเตรียมตัวให้พร้อมวันที่ 21 เอ้ยไม่ใช่วันที่ 24 นะฮะเดือนสิงหาคมเริ่มตั้งแต่ 1 ทุ่มเป็นต้นไปนะฮะถึง 3 ทุ่มเหมือนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป replay นะ อ๋อ พลุเลยมันคลอช่ำ แล้วทำไมคนนี้หน้า ฮัฟเฟิลพัฟไปโดนอะไรมาเนี่ยดำเลยคุณนะ เดี๋ยว คุณสตาริชโดนปาหน้าไปแล้วไม่ใครแค้นเขาหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยว เราไปดูนะฮะ พรีเฟกประจำบ้านคนใหม่นะทุกคน นี่โอ้โหลายล้อมไปด้วยแฟนคลับ อุ่นหนาฝาคลั่ง นี่นะฮะ สตาริช โอ้โหซื้อของหน่อยจ้า ซื้ออะไรดี นะฮะซื้อไปเลย นี่นะฮะ คุณสตาริชก็คือขึ้นมาตรงนี้แล้ว หล่อเกิน อุ๊ย สวัสดีจ้า เดี๋ยวเรากลับไปแต่งตัว <laughs> เพื่อปิดคลิปกันก่อน อันนี้นะฮะ จบกิจกรรมแล้วนะ ก็ธงของเรเวนคลอเนี่ยก็คือโบกสะบัดทั่วฮอกวอตส์ไปแล้วนะ ดูสิ มันเลิศนะคุณน้าดู รอบปราสาทไปเลย มันจะมีวันของฮัฟเฟิลพัฟหรือเปล่า ต้องมีสักวัน <laughs> และวันนั้นของกริฟฟินดอร์ นะฮะ มันจะต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน พูดเลย อ้าว กดผิดละ เดี๋ยวเราไป ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ผมAzzarAZakuraก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย